สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ผ้าไหมสุรินทร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆขาทางช่องของเราพาพี่ๆมาชมเป็นผ้าไหมมัดหมี่หกตะกอย้อมสีธรรมชาตินะคะ เริ่มที่ผืนแรกนะคะพี่ๆขาผืนนี้เป็นไหมมัดหมี่หกตะกอยกดอกพริกไทยสไลด์เชิงนะคะผืนนี้ย้อมจากเปลือกประดู่ค่ะ ตัวลายเชิงนะคะ เป็นลายดอกมะเขือต้นสนนะคะพี่ๆขาลายดอกมะเขือต้นสนนะคะ สีในกล้องนะคะอาจจะดูเพี้ยนนะคะ ผืนนี้เป็นออกสีน้ำตาลนุดๆนะคะพี่ๆขาน้ำตาลชมพูนะคะ ต่อที่ผืนที่สองค่ะ ผืนที่สองนะคะพี่ๆขาไหมมัดหมี่หกตะกอยกดอกลูกแก้วนะคะ สไลด์เชิงนะคะ ตัวนี้เป็น นาคล้อม นะคะ ตัวนี้เป็นตัวนาคนะคะ ล้อมเพชรนะคะพี่ๆค่ะ ตัวเชิงข้างล่างนี้เป็นเชิงต้นสนนะคะ ไหมมัดหมี่หกตะกอนะคะ ต่อด้วยผืนที่3นะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้เป็น ไหมมัดหมี่8ตะกอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ พี่ๆดูนะคะ ตรงนี้นะคะ ลายนูนๆที่พี่ๆเห็นเป็นลายเม็ดมะยมนะคะ ตัวเชิงผ้านะคะ เป็นเชิงต้นสนดอกมะเขือนะคะ พี่ๆขาสวยงามนะคะ สีชมพูคลั่งนะคะ พี่ๆขาผืนนี้สีชมพูคลั่งนะคะ เป็น8ตะกอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ ตามด้วยผืนนี้นะคะ ไหมมันมี6ตะกอยกดอกลูกแก้วนะคะ สีฟ้าครามนะคะ ตัวเชิงผ้านะคะ เป็นเชิง ต้นสนนะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูคลั่งนะคะ ย้อมจากสีชมพูคลั่งนะคะ ต่อด้วยผืนนี้นะคะ พี่ๆค่ะไหมมันมี6ตะกอยกดอกลูกแก้วนะคะ ลายนาคน้อยนะคะ ผืนนี้ย้อมจากสีฟ้าที่เห็นนะคะ ตัวนี้นะคะ สีฟ้าตรงนี้ที่เห็นนะคะ ย้อมจากคลามนะคะ สอดแทรกด้วยสีชมพูตรงนี้ย้อมจากครั่งนะคะ พี่ๆค่ะ ผืนสุดท้ายค่ะ เป็นไหมมัดหมี่6ตะกอยกดอกลูกแก้วนะคะ ผืนนี้ลายดอกมะเขือนะคะ พี่ๆค่ะ ลายดอกมะเขือ สีออกชมพูหวานๆนะคะ ผืนนี้ย้อมจาก ครั่งนะคะ ชมพูครั่งนะคะพี่ๆค่ะผ้าทุกผืนนะคะ หน้ากว้าง1เมตร ความยาว2เมตรนะคะ มีความเหลือบเงานะคะ ผ้าผ่านการอบอาบน้ำยาเรียบร้อยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจชิ้นไหนนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือว่าอาจจะแอดไลน์เข้ามาดูเป็นภาพนิ่งก็ได้นะคะ ทางช่องของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ท่านใดไม่สะดวกสามารถ สั่งเก็บเงินปลายทางได้นะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามช่อง YouTube นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปถัดๆไปนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ